ก็ยังแบบ
ไม่ค่ะทุกคน
ขึ้นนิดนึงอ่ะ
ทุเรียน
ติดตามพี่ซินต่อไปนะคะพี่ซินก็ยังเป็นเหมือนเดิมแค่แบบไม่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในค่ายแล้วพี่ซินก็น่ารักเหมือนเดิมนั่นแหละจริงๆ
ก็ซีนปากหมามัน
ไม่แต่พี่ซินอ่ะบางทีเรื่องที่ไม่ คันเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องใครมาถามเฮาเฮาก็หงุดหงิดคือกันนั่นแหละถ้าแบบ
อย่าพลาดอย่าพลาด
ไม่มีอะไรดีนอกจากปากที่ดีเหมือนเดิม
ใช่
อ๋อเจนนี่เพื่อนกูเองกูนึกว่าพี่เจนอ่ะเพื่อนกูชื่อเจนนี่
อ๋อ ขอบคุณส้มตำนะคะ
ที่ลมเข้าปากสดออกดาก ที่กระจก
เจนนี่เองเพื่อนกูเอง
ที่มาที่กระจก
คุยเรื่องอื่นกันคุยเรื่องอื่นกันดีกว่า
เจนนี่นี่คือเพื่อนดิวสมัยเรียนนะคะถามได้เลยนะคะเวลาดิวไม่พอใจแล้ว
แล้วก็
แย่งขนมคน
นะคะ นั่งกันทางรุ่นค่ะกูก็ลุกขึ้น
โอ๊ยจำกันไม่ได้จำ
ไม่ได้นะคะไม่ได้
ไปบอกว่าโอ๊ยจำกันไม่ได้
รถใหม่ไหนเนี่ย
กูจำได้แต่ว่าคือ
สายตาสั้น
มันดูสายตาสั้น
แป้งไหนรถใหม่
ช่างไปก่อนให้ดูก่อนว่า
ไหนเอามากินอีกดิ
น้ำบาไป
อย่างพี่โฟนอะไรนะ
ไม่ได้เหรอ
โฟน
หมดแล้ว
รถเก๋งไหมรถเก๋งไหม
โฟน
ซินมินจงเจริญ
แค่รถคันสีขาวมาได้แล้ว
เมื่อกี้
ความไม่สนใจกูเลยอะ
แต่พี่ชิน
ไม่เห็นนานแล้วนะ
ตอนที่เข้าไปซ้อม
เพื่อนเราก็ไลบิโก้
โฟนส่งไปหน่อย
แต่ว่าคนละสังกัดของพวกเรา
ไหนแน่
อย่างต้มเอง
พี่ชินส่งไอ้นั่นมาให้ดูนะคะทุกคนไปดูที่ story IG เขา
มีไฟแช็กไหม อะไรนะ
แล้วมินนี่ก็นั่งร้องไห้ประมาณ 1
เพื่อนเราไลบิโก้แต่มีโทรละ
ไป
ชั่วโมง
สังกัด
ก่อนนู้นไปก่อนนู้นแล้วกินนู้น
อะไร
เราดู
เดี๋ยวช่วย
ทุกคนจะจิ้นใครก็ได้นะคะจะจิ้นแบบ
เดี๋ยวเนี่ยเราจะ
เนี่ย สมัยเรียนมีสองคณะใช่ไหมกูไม่พอใจอะไรกูลุกขึ้น
เนี่ยอยู่ ใกล้พี่ดิวไม่จิ้นมินดิวบ้างเหรอพี่ดิวออกจะทรงผัวขนาดนี้
พี่ ก็เลิกอะไรดิ
ไม่แต่ว่ากูมีพวกซึ่งกูส่งพวกกูมีพวก
ทีเดียว
โอ้
ไม่ต้องมา
ย
ด้านหน้าก็เลิกอะไรดิ
อะไรนะ
ได้หรอ
ได้ จบแล้ว
อะไรนะ
กางเกงใส่ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนั่งรถไฟ
ยังไม่ได้ลองเลยค่ะแต่ตอนนี้คืออ้วนขึ้นมากเลย
ถามพี่ดิว
ก็เลยต้องแต่งตัวแบบนี้
เล่นไปกี่อันเมื่อกี้
พี่ดิวทำให้หนูหิว
กูไม่เล่น
อ๋อขอโทษนะคะเราก็อยู่เหมือน
เยอะเลย
พี่มีนกินยำไหม
ไอเดี๋ยวมันชวนกูกินทั้ง
ยำไข่แมงดา
ผักอ๋อนั่นนี่กินหมูกระทะด้วยกัน
วันแล้ว
มึงกูต้องตายไปนะ
ผมจะเอาด้วยกันนะ
กี่บาทจะน้องจ่ายน้องเลี้ยงเองวันนี้หยอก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 
อุ้ยนึกว่าพูดจริงกำลังจะดีใจอยู่พอดี
ไม่ได้พูด ทำเลยตาเร็ว
พี่ดิวผมสั้นแล้วเหรอคะผมสั้นมานานแล้ว
มากลับไป
พี่ดิวเพิ่งไปตัดผมมาวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผมยาวนะคะแล้วเกิดอารมณ์
พี่ดิวขายแชมพูอ่ะทุกคนทำแชมพูเล่นผมขาย
ใช่ เร่งผม
ยาววันเดียวแล้วก็สั้นมาในวันเดียว
ทุกคนในค่ายอ่ะใจผมยาวหมดเลยแล้วก็
ไม่เอาว่าถูกเกียร์
สั้นแล้วก็ยาว
แล้วก็สั้นแล้วก็ยาว
ได้
อีต้ามึงพูดอะไร
แค่อยากกับคนดังพี่บีมาแล้วขอบคุณค่ะหนูขอสีดาวได้ไหมจะสีดาวแล้ว
ไม่อยากเลย เลยที่สุดกันตอนนี้นะนาว
เมาอ่ะอยากกินเหล้าเนี่ย
เป็นคนที่พูดสับสนนะคะ
แล้ว ไม่ใช่มึงพูดไม่รู้เรื่อง
ซื้อเทียมมาเยอะแยะพวกนี้
เลยที่สุดกันตอนนี้นะนาวแล้ว
2 ล้านแล้ว2 ล้านแล้ว
ทุกคนพรุ่งนี้ดิวปล่อย cover เพลงของตัวเองครั้งแรก
ใช่ทุกคน
กีตาร์
ไอกีตาร์เห็นไหมไม่ได้นี่มันเพื่อนกูอยู่เตี้ย
เอาร้อนพี่
แบ่งให้คนเท่าไหร่อ่ะ
นะ
ค่าฟิตอ่ะ
พร้อมไป
ทุกคนไปดูเราด้วยนะถึงเราจะร้องไม่พอแต่เราขอคนละวิวก็ได้ให้ครบ100
ไม่ เดี๋ยวเราดราม่าอีกหรอกฟิตอ่ะ ฟิตดี
วิวเราก็ดีใจแล้ว
มัน
ให้อยู่ให้อยู่มัน
ให้ครบ100 วิว
ไม่เอาไม่เอา
อุ้ยมีไข่
เดี๋ยว
ถ้า cover เพลงนี้ถึงหมื่นวิวนะเราจะ
กีตาร์เดี๋ยวคนท้องขึ้นมานะ
กินน้ำเปล่า
ปล่อยเพลงต่อไปในอาทิตย์หน้า
เดี๋ยวคนท้องขึ้นมานะมึงช่วยไม่ได้นะ
โฟนเอาข้าววิวกับพี่ไหม
แก้วไม่เอา
เอาคนละครึ่งไหม
ไม่
เงา
เอาละ
เอา
เอาซะกูเอา
หนูไม่ได้มีส่วนอะไร
กูไม่เอากูเอาให้ก็ได้
พี่เอาเองก็ได้นะแบ่งกัน
มันได้เยอะนะคนเพลงนี้
ฟ้องเลยฟ้องเลย
แล้วเราไม่ใช่รู้ไอโฟนมันก็ไม่รู้สักหน่อยว่าอนาคตมันจะนั่นไหม อุ้ย4 ดาวแล้ว ขอบคุณค่ะหนูขอ5 ดาวได้ไหมจะถึง5 ดาวแล้ว
ไก่ย่างเหรอ
แรงมาก อะไร
เสียเงินทองไม่ได้
เอาให้กาแฟวันกาแฟ
หามันคงไม่ตาย
พี่เต้นหาหมวกเอ็นไว้ให้หนูหน่อยที่เซ็นทรัลที่นี่มีไหม
ไม่กินน้อย อะไร
หมวก
เอาอะไร
เอ็นไว หมวกแก๊ปปกติ
แต่จะเสียเธอไปจะไหว
ต้องถามพิซซ่า
ฮะ
ถามพิซซ่า
ถามให้หนูหน่อยหนูไม่ได้คุย
ถามเลย
คนหัวใจลมละลายคงคิดถึง
กันนานแล้วหนูไม่อยากคุยแล้วหนูขี้เกียจพิมพ์หนูปวดหัว
เทียบมากๆดิวเทียบกันเต็มเลย
จากไป
เจ็บเต็มมาเลยครับ
ไม่หนูเลยนะ
หาให้หน่อย มีไหมถ้าไม่มีจะ
ขอบคุณคุณมิ้นมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
รับจะโพสในจีรักฮิว
ต้าไปรับ
ขอบคุณทุกคนที่เปย์ให้หมดเลยพอตอนนี้ทุกคนเปย์พร้อมกันมันก็เลยแบบขึ้นชื่อแค่บางคนเท่านั้น
ใครรักฮิวมั่งให้ 2 บาท
ได้เยอะ อายุได้เยอะ
แฟนใหม่เธอมันเป็นคนจันไร
ไปทำคล้ายๆอะไรเลยนะ ถ้ามีแต่คนอ่ะเสียงเหมือนกันเลย
ไม่มันเป็นเสียงคอมมันไม่ใช่จริง
เออแหละ นั่นแหละ
ก็ฟังมือขอบคุณค่ะ
เห็นไหมมีเสียงบทเลยเหมือนกันเลย
เอาเพลงให้ฟังหน่อยว่า
คือถ้าเป็นเพลงอีสานจะเล่นเหมือนกัน คนเดียวทำ
สดขนาดนี้สวยเหรอดูก้มด้วยนะ ทำไมอ่ะกีตาร์มึงเป็นไรนี้มึงหันมาดู
ไม่ มองมองก็
กีตาร์มันปั่นไม่ไหวแล้ววันนี้มันเป็นคนดังไงพี่ดิวทำอะไรก็ได้
กีตาร์ของจม ทำอะไรก็ได้ไงอ่ะกีตาร์พอเขาบอกว่ายิ้มแล้วดังไอ้กีตาร์ยิ้มทั้งวันเลยนะ
เดี๋ยวว่าดังแหมแล้วมันขัน
ตอนนั้น
เดี๋ยวว่าดังนะเด็กขัน
เขาเต้นนักอะไร ไปไหนมา
คลิปล่าสุดลบแทบไม่ทันอ่ะ
กูน่ารัก
ที่พี่ลงอ่ะ
ใครอะ
ถั่วลง
ร่างผู้ชายหรือเปล่า
ถั่วลงใครอะ
ภายใน2 ชั่วโมงคนแล่ลานนี่เป็นคนด่ามาเป็นพันเลยห้อง
ต้องดูแต่ผู้หญิง
ได้ใครอะ
ที่ว่า
ที่เป็นคน
ดาวอะไร
พี่ก็เลยปิดการมองเห็นหมดเลยกัน
เออ
ดาวอะไรอะ
นี่พี่ได้รู้จักเหรอใช่
คลิปยิ้มนะ
พี่ต้าลองปิดตาดิ
ไม่เข้ามาเป็นชุดอ่ะ
ปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็
เฮ้ยยิ้มไม่ได้ต้องทำหน้ายี่แล้ว
ไม่เข้าใจเหมือนนั้นนะ
ให้พี่พิมพ์ใช่ไหม
ต้องทำหน้าแบบนี้เหรอ
เราไม่สมควรนะคำว่าเราไม่สมควรพูดคำว่าผัวเขาหล่อนะ
คนแล่แบบ พี่ก็เลยปิดการมองเห็นเลย
กีตาร์
ให้พิมพ์ใช่ไหม
กีตาร์มึงโดนด่า
แล้วหันหน้าไปทางนี้
กีตาร์มึงโดนด่าใช่ไหม
พี่บิวพี่
งานเราพูดถึงเลยอ่ะ
เอ็นดูน้อง
น่ารัก เอ็นดูน้อง
มันหล่อ
ทุกคนดูมินนี่แกล้งไอ้กีตาร์ ทุกคนมินนี่ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยอย่างที่ทุกคนคิดนะ
นี่เป็นดา นี่เป็นดานี่เป็นดา
แรงมากมินนี่ไม่เคยมีใครแกล้งแบบนี้เลยนะ
ดอก นี่เป็นดานี่เป็นดา
พี่สงสารมันเหมือนหมาเลย
นี่เป็นดานี่เป็นดา
อะไรอาบน้ำแล้ว
นี่เป็นดาว่าน่ารักนี่จะเตะยา
น้องเหมือนหมาที่ไอ้ข้างเดียวอ่ะ
นี่
เตะ
เหมือนในปลาร้าเลยทำอีกข้างหนึ่ง
ตำปลานี่
มินนี่ทำอีกข้าง
เป็นล้อหรือเปล่าวะ
โอเคมา
ทุกคนดูพี่มี
มินนี่แกล้งไอ้กีตาร์
แต่กินต้มตำมั่งเหรอจ้า ซื้อมาตำที่ค่าย
เสียเงินทองไม่ได้ หากเธอหา
เดี๋ยวจะเบา
แกมั่งยังไม่อาบดีหรอก
มันคงฟ้า
พี่ต้าไม่ขัดขืน
จะเสียเธอไปสบาย
ไม่คือแบบ คือ
คน
พี่หยอกเองทุกคนเราควรไม่โกรธนะคะทุกคนแต่ว่า
พี่หยอก
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ก็คือ ไม่หยอก
เสียเงินทองไม่ตายหากเธอหามันคงไม่ตาย
เออไอ้ป๊อปโนบอสโน
มะนาวต้นน้ำมะนาว
ไม่ได้ว่ามันเลย
เสียเงินทองไม่ตายหากเธอหามันคงไม่ตายแต่จะเสียเธอไปสบายแต่คงหัวใจมัน
ไม่ได้ว่า ลาว
พี่กันดูพี่มีนแกล้งหนู
ละลาย คงคิดถึงเธอ
ทำไมต้องแกล้งน้อง
แกล้งเลย
ไม่ขึ้นแล้วไหมพี่แปะลิงก์ไว้แล้วค่ะหน้าเฟซ แปะลิงก์ไว้แล้ว
เห็นไหมพี่กันหัวเราะน้อง
ไม่ได้ไม่ได้หัวเราะ
ไอ้หยอ ทุกคนพี่กันแกล้งน้อง
ทำไมแกล้งน้องแบบนั้นแต่ขำแบบว่า
ไอ้หยอ